บลิ้งค์ขอแซวเล่นขำๆสักหน่อยนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อมีภาพของคุณเดวิดเบ็คแฮมนะคะ อดีตนักฟุตบอลชื่อดังค่ะ ก็แต่งตัวนะคะ ดูแล้วเข้าธีมกับ Blackpink มากๆเลยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายคู่กับสนามนะคะ ฟุตบอลค่ะ ซึ่งก็ แหมขนาดอัฒจันทร์นะคะ บนอัฒจันทร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ที่นั่งอะไรนะคะ ก็ดูออกดำชมพูนะคะ แหมนี่พร้อมนะคะ จะเปิดคอนเสิร์ตกับสาวๆ Blackpink ได้เลยนะเนี่ย ก็เลยมีคนแซวกันนิดหน่อยนะคะ ว่าเอ๊จะร่วมงานกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้เป็นการแซวเล่นขำๆนะคะ ก็สืบเนื่องจากภาพของเขานั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วคุณเดวิดเนี่ยก็มีภรรยาสวยนะคะ แถมก็เป็นอดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป Spice Girls นะคะ ซึ่งก็โด่งดังนะ เรียกว่าเขาก็น่าจะชื่นชอบเอ่อวงเกิร์ลกรุ๊ปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เคยมากดไลค์นะคะ ให้กับรูปภาพของสาวๆ Blackpink นะคะ ตอนที่พวกเธอค่ะไปออกรายการ The Late Late Show นะคะ ซึ่งก็มีคุณเจมส์คอร์เดนนะคะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนของเขานะคะ เอ่อ เป็นพิธีกรค่ะ เขาก็มากดไลค์นะคะ แล้วก็แถมก็เคยเจอกับสาวๆ Blackpink นะคะ ในงาน เอ่อ โชว์ตัวนะคะ ของทาง Adidas อีกด้วยค่ะ ก็เรียกว่ามีโมเมนต์นะคะ ที่เคยรู้จักกันนะคะ แล้วก็ล่าสุดมีอัพรูปภาพนะคะ ที่เขาก็แต่งตัวดูแล้วเข้าธีมกับสาวๆ Blackpink นะคะ ก็เลยทำให้เหล่าบรรดาชาว Blink ค่ะ อดอดขำแล้วก็อดแซวเขาไม่ได้นะคะ ว่าแหมนะ ดูเข้าธีมกันมากๆค่ะ อะไรประมาณนี้นะ ก็เลยเอามาให้ดูค่ะ เออ ก็นะ ช่วงนี้วิ่งว่างค่ะ <laughs> ก็เลยอาจจะมีโมเมนต์มโนอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ก็เอามาให้ดูนะคะ เออ แต่แต่งตัวแล้วก็ดูจากสนามฟุตบอลของเขาแล้วก็ดูเข้าธีมกับ Blackpink มากๆเลยนะคะ <laughs> น่าไปจัดคอนเสิร์ตที่นี่มากๆเลยค่ะ ค่ะ แอดก็เอามาอัปเดตนะคะ เล่าสู่กันฟังค่ะ เห็นรูปแล้วก็อ่ะนึกถึงนะคะ ก็เลยเอามาอัปเดตนะคะ ข่าวสารค่ะ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า